คิดยังไงกับซินแส-หมอดู เริ่มออกมาเหน็บ บ้างว่าอาจารย์สอนธรรมพร้อมขายเสื้อไปด้วย ซึ่งก็ไม่ต่าง กันเพียงแต่ ต่างกันเรื่องความเชื่อต่างสิทำไมจะไม่ต่าง ของที่มึงขายไม่ได้มีประโยชน์หาอะไรเลย ไหนมึงตอบกูซิขายประหลัดขิกเอาไปทำหอยอะไรอ่ะมึงตอบกูมึงเอาประหลัดขิกไปทำอะไร มึงขายกำไรพญานาคมึงเอาไปทำอะไรเนี่ยมึงตอบกูหน่อย มึงขายยันแปะบ้านแปะเรือนหูกระจกติดบ้านติดเรือนมึงเอาไปทำอะไรส่องหน้าเหรอ อ่ะมึงตอบกูสิมึงบอกว่าไม่ต่างกันงั้นมึงซื้อโป๊ยโขยกระจกกันพลังงานไม่ดีมึงเอาไปส่องแต่งหน้าเหรอ ฮะ เปล่าแต่มึงเอาไปทำอะไรมึงเอาไปติดทำหาอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้มีประโยชน์หาเลยกูขายเสื้อมีประโยชน์ในการห่อหุ้มร่างกายปิดความอุจจาระในชีวิตมึง เสื้อกูยังใส่ได้เกิดประโยชน์มึงยังไงก็ต้องใส่เสื้อ กระเป๋ากูก็มีประโยชน์ในการใส่ของใส่ปิ่นโตใส่ข้าวใส่น้ำใส่หาใส่เหวอะไรก็ได้ใส่หมาใส่แมวยังใส่ได้เลยของกูมีประโยชน์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน กูถามว่าของหมอดูฮวงจุ้ยมันมีประโยชน์หาอะไร มึงเอาน้ำเต้ามาแขวนที่บ้านมึงมึงจะเอามาแขวนน้ำหอกอะไรเดี๋ยวมึงตอบกูสิ กระจกโป๊ยโขยแขวนหน้าบ้านทำไมมึงแต่งหน้าผ่านกระจกโป๊ยโขยกระจกแปดเหลี่ยมเหรอ มึงเขียนคิ้วทาปากผ่านกระจกแปดเหลี่ยมเหรอไหนมึงตอบกูสิใครทำ ฮะ มีเหรอ มึงซื้อสิงโตมาวางหน้าบ้านอ่ะมึงเอามากอดเป็นหมอนข้างในบ้านมึงเหรอไหนมีประโยชน์ยังไงไหนมึงตอบกูหน่อย น้ำพุเนี่ยมึงเอามาอาบน้ำได้ไหม มึงล้างหน้าผ่านน้ำพุเหรอ มึงล้างหน้าหรืออาบน้ำผ่านน้ำตกเหรอ ที่มึงไปซื้อของแก้ฮวงจุ้ยมา อะมึงเอาผ้ายันมาทำเป็นผ้าเช็ดตัวเหรอ มันไม่ได้มีประโยชน์ในการใช้ชีวิตของมึงเลยแต่มึงมาเปรียบเทียบกับกูว่ากูไลฟ์สดขายเสื้อ เสื้อมันมีประโยชน์ กูถามว่ายันมึงมีประโยชน์ยังไงยันโคมก็ให้มีประโยชน์ไหมล่ะเดี๋ยวกูจะยันโคมให้ดูครั้งหนึ่ง มึงอย่ามาตีฝีปากกับกูนะกูบอกก่อนนะมึงเถียงกูไม่ได้หรอกเพราะของมึงมันไร้สาระเพ้อเจ้อปัญญาอ่อน อีหมอดูร่างทรงอย่ามาเหน็บกูนะกูบอกให้เดี๋ยวกูโจกกูฟาดกลับแล้วมึงจะหน้าแหกหน้าหายหน้าแหกหน้าหายไปนะ มึงอย่ามายุ่งวุ่นวายกับกูนะมึงอยากจะขายของปัญญาอ่อนมึงก็ขายไปแต่มึงอย่ามายุ่งวุ่นวายกับกู ถ้ากูพูดขึ้นมามึงจะขายของเหล่านั้นไม่ได้นะกูบอกให้ก่อนนะมึงอย่ามาแตะกูนะ มึงแตะกูไม่สำเร็จหรอกนะอย่ามาแขวะกูเทียว แม่ กล้าเอากูไปเปรียบเทียบกับของพันนั้น ของพวกนั้นมันปัญญาอ่อนไร้สาระมึงเอามาทำมันมีประโยชน์อะไรในชีวิตมึง ถ้ามึงส่องกระจกผ่านกระจกแปดเหลี่ยม กูจะไม่ว่าสักคำ นี่มึงไม่ได้ทำอะไรประโยชน์หาอะไรไม่มีประโยชน์อะไรไปของไร้สาระสิ้นดีทำให้คนนำไปสู่ความเห็นผิดอ่ะมึงตอบกูสิเสื้อกูนำให้มึงความเห็นผิดยังไง เสื้อกูทำให้มึงปัญญาอ่อนยังไงกระเป๋ากูทำให้มึงปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อไร้สาระยังไง ไม่มีมึงตอบไม่ได้แต่มึงกลับมาแขวะกูว่าขายเสื้อก็ไม่ต่างจากที่พวกมึงขายของเดรัจฉานวิชาต่างสิทำไมจะไม่ต่าง อ่ะ มึงขายของเหล่านั้นด้วยการไปหลอกชาวบ้านว่าจะทำให้คนอื่นเนี่ยรวยได้รวยได้เหรอ กูขายเสื้อกูเคยบอกมาใส่เสื้อคนตื่นธรรมพวกมึงจะรวยซื้อกันไปเยอะๆนะพวกมึงจะประสบความสำเร็จใครใส่เสื้อคนตื่นธรรมจะเฮงใครใส่เสื้อคนตื่นธรรมจะมีความสุขความเจริญใครใส่เสื้อคนตื่นธรรมจะมีน้ำเมตตามหานิยมใส่แล้วผัวรักผัวหลง ผัวจะกลับบ้านทุกวันทุกคืน กูเคยพูดอย่างนี้เหรอกูเคยหลอกขายเสื้อใครด้วยวิธีการแบบนี้ไหมไม่แต่มึงอะสันดานหลอกชาวบ้าน ด้วยการบอกว่าอะไรซื้อไปนะระฆังอันนี้เอาไปตีในบ้านแล้วจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สมบัติพัสถานจะไหลนองทองจะไหลมาโชคลาภวาสนาจะบังเกิดจะมีความเฮงร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงป้องกันปานไม่ดีป้องกันพลังงานไม่ดีชีวิตจะประสบสุขจะประสบความสำเร็จ เนี่ยเรียกว่าหลอก เพราะอะไรมันไม่ใช่เรื่องจริง มึงซื้อฮูมาติดบ้านแล้วมึงรวยตามกำลังฮูได้เหรอไม่ได้ มึงเปลี่ยนประตูหน้าต่างตามหมอดูฮวงจุ้ยหรือมึงซื้อของแก้ฮวงจุ้ยน้ำตรงน้ำเต้ากระจกมาติดแล้วมึงจะรวยได้เพราะกระจกแล้วเหรอไม่ได้นั่นแหละเรียกว่าหลอก กูขายเสื้อกูไม่เคยหลอกใครกูขายกูก็ขายตามปกติกูไม่ได้มานั่งหลอกใครว่าเสื้อกูดียังไง กูไม่เคยพูดด้วยซ้ำเรื่องเสื้อมึงดูนี่กูขายเสื้อกูยังไม่ปักตะกร้าด้วยซ้ำมึงแหกตาดูนี่ กูไม่ได้พูดเรื่องเสื้อด้วยซ้ำมันแห่ไปซื้อกับเด็กกูยังไม่ทันขึ้นไลฟ์สดด้วยซ้ำตะกร้ากูขายหมดแล้ว เสื้อกูขายหมดแล้วกูยังไม่ทันขึ้นไลฟ์สดด้วยซ้ำ มึงจะบอกเหมือนกันได้ยังไง แม่ นิพพานคืออะไรแล้วมีอารมณ์แบบไหนไม่มีเท่านั้นนะนิพพานไม่มีอะไรก็คือเป็นที่ที่ไม่มีการเกิดไม่มีที่พูดผิดไม่มีการเกิดปรากฏไม่มีการเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่ไม่มีสภาวะอื่นใดปรากฏไม่มีอารมณ์ถ้ามีอารมณ์ก็แสดงว่ายังไม่ใช่นิพพาน พระพุทธเจ้าเป็นแบ็คคืออะไรครับเหมือนร่างทรงประทับร่างหรือเปล่าไม่ใช่จ้าแบ็คกูคือพระพุทธเจ้าคือคำสอนของพระองค์ ไม่ใช่แบ็คกูคือพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้ามานั่งทรงกูไม่ใช่มึงก็ปัญญาอ่อนพอกับพวกร่างทรง คำว่าแบ็คคือพระองค์ทรงอยู่เบื้องหลังกูด้วยสัจจะความจริง ด้วยความรู้ด้วยหลักคำสอน อาจารย์บอกว่าการไปเกิดเป็นอะไรแล้วจิตท้ายก่อนตาย ถ้าจิตท้ายก่อนตายไม่คิดอะไรเลยเหรอคะ เคยทำสมาธิแล้วสมองว่างไม่มีอะไรในหัวเลยแบบนี้จะไปเกิดภพไหนคะ ก็ไปเกิดภพไหนก็ได้ที่ไม่ใช่นิพพาน มึงแน่ใจเนาะมึงไม่คิด ชัวร์ไหมมึงมั่นใจไหมมึงไม่คิด เดี๋ยวถ้ากูไล่ขึ้นมานะแล้วมึงคิดกลัวกระโถนตีกระบาลนะมึงมั่นใจหรือเปล่ากลับไปเช็คตัวเองใหม่ว่ามึงไม่คิดจริงไหม กลับไปคิดดีๆ ถ้ามึงไม่คิด เดี๋ยวกูไล่มาคิดนะมึงโดนนะ กลับไปพิจารณาใหม่กลับไปดูใหม่ว่าจริงหรือเปล่าที่ไม่คิดกลับไปใหม่ เดี๋ยวถ้ากูซักขึ้นมานะกูบอกให้หงายเงิบนะ หลายคนแล้วบอกว่างว่างกูซักไปซักมาไม่ว่างแล้ว ไฮเตอร์ก็ไม่ช่วยมึงนะกูบอกให้กูนี่ซักสะอาดยิ่งกว่าไฮเตอร์ ยิ่งกว่าแฟบยิ่งกว่าโอโม่ถ้าเจอกูซักเนี่ยไม่มีทางมีอะไรสู้กูได้หรอก เครื่องปั่นผ้าเนี่ยยังปั่นไม่เท่ากับกูปั่นมึงนะกูจะบอกให้เครื่องซักผ้าปั่นผ้าเนี่ยไม่สู้กูปั่นมึงนะกูปั่นมึงประเดี๋ยวประดามึงหลุดออกมาหมดนะกูบอกให้กูกระชากมึงได้ออกหมดเลย คิดดีๆนะ คิดดีๆก่อน อาจารย์ไม่กลัวชาวร่างทรงซินแสจ้องจะเล่นเหรอครับที่ไปพูดขัดช่องทางหารายได้ของพวกเขาไม่กลัวถ้ากูกลัวกูคงไม่พูด ถ้ากูไม่พูดอะกูจะกลัวกูกลัวคำสอนพระพุทธเจ้าจะไม่รุ่งเรืองกูเลยพูด พระพุทธเจ้าบอกว่าคำสอนของพระองค์ยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองยิ่งปิดบังยิ่งไม่รุ่งเรือง ส่วนคำของหมอดูสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ร่างทรง ซินแสฮวงจุ้ย ยิ่งเปิดเผยยิ่งไม่รุ่งเรืองเพราะอะไรมันจะโดนเปิดโปงว่าสิ่งที่มันพูดมาทั้งหมดไม่จริง ยิ่งปิดบังยิ่งรุ่งเรืองเพราะอะไรมันจะไม่กล้าทุกอย่างมันทำมันจะต้องหลบซ่อนหมดเปิดเผยไม่ได้เดี๋ยวรู้กลโกงของมันเดี๋ยวรู้กลไกของมันว่ามันได้ยังไงไม่ได้ยังไง มันจะรู้ตรงกันข้ามเห็นไหมพระพุทธเจ้าบอกในพระไตรปิฎกมีนะกูไม่ได้พูดเองนะกูบอกแล้วแบ็คกูดีใครก็ทำอันตรายกูไม่ได้แบ็คกูคือพระพุทธเจ้า ใครกล้าเถียงกูมาสิ เจอกระโถนกูก่อนไหมล่ะกระโถนตีกระบาลนะ มึงกล้ากูไหมล่ะ ขาดผลประโยชน์ก็กูสร้างคนขัดผลประโยชน์ไม่ใช่กูนะ พวกมึงเข้าใจใหม่อย่ามาโทษกูไม่ได้โอ้ยกูเป็นคนขัดผลประโยชน์หมอดูร่างทรง ใจเย็นกูไม่ได้เป็นคนทำพวกมึง เพราะอะไรพวกมึงฉลาดขึ้นเลิกโง่ คนจ่ายตังค์ให้หมอดูคือใครพวกมึงกูไม่ได้จ่าย ใครเป็นคนไปซื้อเครื่องรางของขลังพวกมึงเงินใครเงินมึงออกกระเป๋าตังค์ใครออกกระเป๋าตังค์มึง ใครเป็นคนจ่ายมึงแล้วทุกวันนี้ใครหยุดจ่ายก็มึงมึงหยุดจ่ายให้หมอดูร่างทรงเพราะอะไรเพราะมึงฉลาดขึ้น เกี่ยวกูไหมไม่เกี่ยวกูนะถ้าหมอดูจะตามทำร้ายพวกมึงมาทำลายกูไม่ได้ต้องทำลายพวกมึงกันเอง ใครเป็นลูกศิษย์อาจารย์หมอไหนอะมึงไปบอกเขาว่ามึงเลิกแล้วเขาจะได้ตามทำร้ายมึงได้ไม่ต้องมาตามทำร้ายกู เพราะคนที่เลิกจ่ายตังค์คือมึงไม่ใช่กูเข้าใจตามนี้นะกูแค่สอนให้พวกมึงฉลาด ออกจากความโง่ก้าวเข้าสู่ความฉลาดก้าวเข้าสู่การมีปัญญา ส่วนที่เหลือรายได้มันเป็นเรื่องของพวกมึงกันเองมันเป็นเรื่องของพวกหมอดูกับร่างทรงกันเองกูเห็นล่าสุดมีคนส่ง อัด แคปมาให้กูดูอัดเป็นวิดีโอหน้าจอมา มีหมอดูคนหนึ่ง เหมือนจะเคยออกรายการโหนกระแสนะแต่เขาไม่ได้พูดโดยตรงอะนะแต่เขาบอกว่าตื่นตื่นหลับหลับเรื่องตื่นธรรมอะนะเขาพูดมาประมาณเนี้ยกูก็รู้แล้วว่าเป็นกูแน่นอน เพราะว่าเขาพูดเนี่ยสไตล์กูพูดเลยหาว่ากูเนี่ยเคยเป็นร่างทรงมาก่อนแต่ปัจจุบันไม่เป็นแล้ว แล้วก็เลยออกมาด่าพวกร่างทรงแทนที่จะอนุโมทนาสาธุกับพวกร่างทรงว่าเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกันแสดงว่าเขาไม่เคยภูมิใจกับการเป็นร่างทรงเลยใช่กูไม่เคยภูมิใจกับการเป็นร่างทรงเลยกูรู้สึกอึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออาชีพที่กูเคยทำในสิ่งเหล่านั้นเพราะเป็นอาชีพที่ทำให้เกิดความเห็นผิดต่อคนในโลก ทำลายความเห็นถูกต้องทำไปเสริมสร้างความเห็นผิดในโลก อาชีพนั้นกูไม่เคยภูมิใจเพราะนำกูไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยกูจึงออกจากอาชีพนั้นมาได้ ก้าวเข้าสู่สัมมาอาชีวะสัมมาอาชีพชอบที่นำไปสู่การพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย กูเลยไม่เคยภูมิใจกับอาชีพการเป็นร่างทรงหมอดูเลยไม่เคยแม้มีแต่เสี้ยวดูกูก็ไม่ภูมิใจ เพราะมันนำคนออกจากความเห็นผิดออกจากศรัทธาในคำสอนพระพุทธเจ้ากูจะมาภูมิใจหาอะไร แล้วมีหน้ามาพูดว่าให้กูเนี่ยพยายามอนุโมทนาสาธุกับอาชีพเดียวกันในอดีตหน่อย อนุโมทนาสาธุเขาก็เป็นอาชีพในการช่วยคนช่วยอะไรช่วยซ้ำเติมละสิ มึงช่วยคนพ้นทุกข์ยังไงเนี่ยอธิบายมาสิ มึงไปช่วยกันรับขันไปช่วยกันสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำน้ำมนต์พ่นน้ำหมาก สอนขัดแย้งกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้าทั้งหมดไม่มีส่วนใดเข้ากันได้เลยแต่มึงบอกให้กูอนุโมทนาสาธุ กูจะเอาอะไรมาอนุโมทนาสาธุกับมึงมันเป็นส่วนแห่งอาบุญไม่ใช่บุญ เป็นการสร้างความเห็นผิดให้คนในโลกเกิดความหวาดกลัวหวาดระแวงต่อการกระทำที่มึงกำลังสร้างความเห็นผิดอยู่ ตาบอดจูงคนตาบอดตกนรกตกเหวลงไปด้วยกันหมด เพราะฉะนั้นจะให้กูอนุโมทนาทำไมไม่มีวันที่กูจะมานั่งอนุโมทนากับของพวกนี้ แต่กูไม่ได้สาปส่งพวกมึง แต่กูพูดตามความเป็นจริงว่าอะไรได้อะไรไม่ได้อะไรควรอะไรไม่ควรพวกมึงมีหน้าที่ในการตัดสินเอง ไม่ต้องมาด่ากูหรอกมึงด่ากูไม่เข้าหรอกกูแข็งเหมือนกระโถน มึงด่ากูให้ตายก็เข้าเข้าไม่ได้ไม่มีทางเข้ากูได้เพราะกูไม่รู้สึกอะไร จำไว้ <coughs> อย่ามาเสียเวลาด่ากูเลยเพราะคนที่เข้าเนื้อคือมึง เพราะมึงทำทุกอย่างบนอยู่บนหลักของความเพ้อเจ้อแต่กูพูดทุกอย่างอยู่บนหลักความจริง ความเพ้อเจ้อมันจะมาเถียงความจริงได้ยังไงเพราะฉะนั้นเลิกด่ากูซะมึงยิ่งด่ายิ่งเข้าตัวเองมึงยิ่งด่ามึงยิ่งดูแย่มึงยิ่งด่ามึงยิ่งดูโง่ เลิกด่ากูซะแล้วมึงจะดูดีต่อไปถ้ามึงด่ากูจะดูแย่มากกว่าเดิม กูไม่ได้ขู่นะกูบอกเตือนด้วยความหวังดี ต่างคนต่างทำหน้าที่ของกันไปกูมีหน้าที่ในการบอกสอนคนให้เลิกความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้องกลับมาศรัทธาในคำสอน มึงมีหน้าที่ในการสอนให้คนมีความเห็นผิดดึงคนออกจากคำสอนก็แล้วแต่มึงทำไปและรับผลจากการกระทำของตัวเองต่อไปและคนของพวกมึงก็รับผลจากการกระทำของตัวเองกันไปร่วมกันไปบริโภคร่วมกันไปต่อไป แค่นั้นไม่ยาก อย่ามาเสียเวลาด่ากูเลยกูไม่รู้สึกอะไรหรอก ฟังแล้วต้องให้ได้ประโยชน์แก่ตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าไปเกิดอะไรถูลู่ถูกังไร้สาระเพ้อเจ้อมาไม่ใช่เรื่อง แล้วก็ไม่ต้องมานั่งด่ากูกูเห็นหมอดูเนี่ยมีคนรีส่งคลิปมาให้กูดูว่าไปนั่งขายกระจกอะไรกันลดราคา แล้วก็บอกว่า ยุคกระแสที่อะไรนะซินแสอยู่ยากอะไรอ่ะคนดังระดับประเทศมานั่งไลฟ์สดขาย ถึงขั้นเซลล์โปรโมชั่นกันแล้วเพราะว่าขายของไม่ได้มึงจะมาโทษกูไม่ได้นะนั่นคือผลจากการกระทำที่มึงบอกสอนความเห็นผิดของคนในโลก กูถึงบอกธรรมะพุทธเจ้ายิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองคนโง่จะเปลี่ยนเป็นคนฉลาด เพราะอะไรมันพิจารณาแล้วมันเป็นหลักเหตุหลักผล มันพิสูจน์ได้ เป็นปัจจตังรู้เฉพาะตัวเขาได้เลยมันทนต่อการเพ่งพิสูจน์ในหลักสัจจะความจริงนั้นเขาจึงเลิกเชื่อชีวิตเขาจึงใช้ชีวิตได้อย่างง่าย ไม่ต้องไปกลัวอะไรไม่ต้องไประแวงอะไรไม่ต้องไประวังอะไรเพราะอะไรเขาใช้ชีวิตสบายเลยไม่ต้องไปไหว้เมื่อก่อนทุกวันพระต้องหานู่นหานี่มาว่ามาถวายหมดเงินไม่รู้กี่บาทกี่สตางค์ แต่ปัจจุบันเขาเลิกทำหมดกลับมาศึกษาและปฏิบัติตามหลักคำสอนเขาประหยัดเขาเซฟเงินไปได้เท่าไหร่ปีปีหนึ่งหมดกับค่าของไหว้ไปเท่าไหร่แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องมีเสียค่าของไหว้เหลือเงินเก็บไปทำกูจะบอกให้นะมีลูกศิษย์กูบางคนมาบอกกูว่าไงรู้ไหมอาจารย์ตั้งแต่หนูดูอาจารย์มานะหนูเก็บเงินทำนมได้เลยนะ มึงดูมันเก็บเงินทำนม จากการที่เลิกไหว้มันเลิกไหว้แค่2 ปีตั้งแต่ฟังกูมามันเก็บเงินทำนมได้กูบอกว่าปีหนึ่งมึงโอ้มึงเก็บ2 ปีมึงเก็บเงินทำนมได้ ทำนมดีหลายแสนนะมึงทำได้ขนาดนี้เนี่ย มึงไหว้ขนาดไหนว่าปีหนึ่งอาจารย์บอกอาจารย์หนูไหว้ปีหนึ่งหมดเป็นแสน มันไหว้ได้ไงว่าหมดเป็นแสน มันบอกว่าหนูเนี่ยเก็บเงินมาตั้งนานหนูอยากทำหน้าอกมานานมากแต่หนูไม่เคยทำได้เลยแต่วันนี้หนูทำสำเร็จแล้วหนูมีเงินไปทำแล้วหนูมีเงินทำหลายอย่างมากหลังจากเลิกความเห็นผิดเหล่านี้หนูเอาไปทำตามความพอใจของหนูแล้วมีความสุขในปัจจุบัน เงินก็เหลือเก็บภาระหนี้สินก็น้อยลง เกี่ยวกับกูไหมไม่เกี่ยวกูเลยทุกอย่างอยู่ที่เหตุปัจจัยของมึงเอง กูเคยบอกแล้วว่าสมัยกูดูดวงเดือนหนึ่งเฉพาะของไหว้อย่างเดียวกูเกือบ10,000 บาทบางเดือนเป็นหมื่นกว่าบาท ปีหนึ่งเท่าไหร่มึงคิดเอาเป็นแสนเฉพาะค่าของไหว้ได้อะไรกลับมาไหมกูไม่ได้อะไรกลับมาเลยกูมีแต่เสียออกอย่างเดียวการไหว้ของไหว้ของบวงสรวงเนี่ยมีแต่เสียออกอย่างเดียวมึงไม่มีทางได้อะไรกลับมา มึงมโนเอาเองว่ามึงได้ มึงคิดเอาเองว่ามึงได้แต่มึงไปนั่งกลับดูรายจ่ายรายได้มึงหน่อย กลับไปดูรายได้ประจำปีมึงอ่ะปีนึงมึงได้เพิ่มเติมกว่าเดิมเท่าไหร่แล้วที่มึงจ่ายออกไปในปีนึงค่าใช้จ่ายจากสายมูมึงเนี่ยมึงเสียออกไปเท่าไหร่กลับไปพิจารณาดูว่ามันคุ้มหรือเปล่ากับที่มึงได้มา กับมึงลองอีกปีนึงมึงไม่ต้องไปมูอะไรเลยมึงไม่ต้องไปว่าอะไรเลยลองทดลองตัวปีนึงแล้วมึงเก็บเงินจำนวนปีนั้นอ่ะตามจำนวนเงินก้อนแล้วมึงไปดูรายได้ดึงว่าอะไรมันจะมากกว่ากันแล้วเอารายจ่ายที่มึงจ่ายค่าไหว้ไปทบกับรายได้มึงลองดูซิรายได้ในปีนั้นมึงจะได้เท่าไหร่ กูท้าเลยยังไงก็ได้มากกว่า เพราะที่เหลือคือมึงมโนหมดคิดเองเออเอง กูทำมาหมด กูจ่ายมาหมดทุกอย่างกูทำทุกอย่างมาหมดกูพิจารณากูย้อนกลับไปดูตัวเองกลับไปดูบัญชีรายได้รายจ่ายรายรับรายจ่ายหมด จนกูเห็นทั้งหมดเลยว่าตายหาแล้วกูปัญญาอ่อนไปเองนี่หว่ากูคิดไปเองนี่หว่ากูมโนไปเองนี่หว่าแต่พวกมึงไม่เคยจดแบบกูกูนี่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายตลอดเวลาค่าไหว้อะไรกูจดหมดวันนึงกูกลับมาเปิดดูตายหารายได้กับรายจ่ายกูมานั่ง cover กันตายหาชิบหาย ไปหนักอยู่กับรายจ่ายในเรื่องของของไหว้รายรับมานี่ถ้าจะไม่ได้เลยแต่มันถัวเฉลี่ยกันไงมันก็เหมือนเจ้ากันไปแต่ไปคิดมโนเพ้อพบว่ากูได้จากการไหว้ กูดีขึ้นทุกวันนี้จากการไปมูมาแต่เปล่าเลยกูเจ๊ง หลักเศรษฐกิจหลักธุรกิจคือเจ๊ง เพราะรายจ่ายมันพอดีกับรายรับไงมันก็เจ๊งดิ นับว่าเจ๊งเพราะอะไรมันไม่มีกำไรอ่ะมันมีแต่ขาดทุนอ่ะมันมีแต่เท่าตัว อยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่องไม่กินเนื้อสัตว์ ไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่หน่อยครับผมเถียงกับคนอื่นประจำเรื่องกินเนื้อวัวผมก็บอกว่ากินกุ้งหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับกินเนื้อวัวหนึ่งตัว เพราะหนึ่งชีวิตเหมือนกัน มันไม่เกี่ยวกับการกินมันเกี่ยวกับการฆ่า พระพุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติให้สามารถกินเนื้อสัตว์ได้ด้วยความบริสุทธิ์3ส่วนไม่ได้เห็น ไม่ได้ยินไม่ได้ลังเลสงสัยว่าเขาฆ่าเพื่อเราสามารถกินได้ แต่ถ้ามึงไปฆ่าเพื่อกินไม่ได้ อันนั้นมึงร่วมด้วย มึงจะกินอะไรก็กินไปเถอะถ้ามันตายแล้วมันเป็นซากศพ มันตายแล้วมึงไปขอเขากินมาเนี่ยไม่ผิดแต่ถ้ามึงไปสั่งเขา ทุบปลาตัวนี้หน่อยฆ่าวัวตัวนี้หน่อย แล้วมึงเอามากินอันเนี้ยผิด ไม่ได้หรือมึงรู้มึงเห็นว่าฆ่าแล้วแล้วเขาเอาเนื้อเนี่ยมาขายมึงแต่มึงเห็นเลยว่าฆ่ามาแล้วเอามาขายให้มึงโดยตรงหรือมึงไปสั่งเขาว่าวันนี้เอาหมู10 โลเอาเนื้อ10 โลแล้วเขาไปฆ่าเพื่อมึงโดยเฉพาะเพราะปกติเขาไม่ได้ขายแต่วันนั้นเขาฆ่าเพื่อมึงอันเนี้ยผิดไม่ได้กินไม่ได้รับส่วนของวิบากนั้นด้วย มันไม่เกี่ยวกับการกินมันเกี่ยวกับละเว้นจากการฆ่าเพราะฉะนั้นปาณาติบาตเนี่ยคือละเว้นจากการฆ่าสัตว์ วางศาสตราวุธในมือลงเสีย ไม่มีฝ่ามืออันชุ่มด้วยโลหิต เนี่ยละเว้นจากการทำปาณาติบาต ให้เข้าใจตามนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการกินไม่กินไม่มีพูดเรื่องการกินเลยพูดเรื่องการฆ่าอย่างเดียว มึงจำไว้นะการกินไม่ได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยของสัตว์ล้มตาย ต่อให้มึงไม่กินเนื้อสัตว์สัตว์ก็ยังตาย มึงว่ากระเป๋านกกระจอกเทศใครซื้อไปแดกเหรอกระเป๋าแอร์เมสหนังจระเข้มึงว่าใครซื้อไปแดกเอามึงบอกสัตว์ตายเพราะกินไง ใช่หรือเปล่ามันตายเพราะเป็นเครื่องประดับมึงก็มีมันตายเพราะเป็นเครื่องนุ่งห่มก็มี มันตายเพราะเอาไขมันสัตว์ไปทำเครื่องอุปโภคบริโภคก็มี เพราะฉะนั้นการตายของสัตว์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกินอย่างเดียว แต่ถ้ามึงกินด้วยความบริสุทธิ์สามส่วนไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้อะไรสงสัยว่าก็ทำเพื่อมึงกินไปเลย ไม่ได้ผิด แล้วใครอยากกินเจก็กินก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันอยากกินเจอยากกินมังก็กินไปไม่มีผลอะไร ไม่อยากกินก็ไม่มีผลอะไรไม่มีผลเท่านั้นผลอย่างเดียวที่มึงจะได้จากการกินผักคือสุขภาพ แต่อย่ามาตอแหลสุขภาพอะกูนะกูบอกก่อนกูเห็นบางคนแดกผักนี่อ้วนเป็นหมู คอเลสเตอรอลในเลือดนี่สูงอันดับหนึ่งยืนหนึ่งมากแดกผักตลอดชีวิตแต่เสือกเป็นเบาหวานอย่างเงี้ยเป็นโรคไตอย่างเงี้ยมึงแดกภาษาหาอะไรบอกแดกเพื่อสุขภาพ แดกเพื่อทำลายสุขภาพกูเห็นกินเจ9วันน้ำหนัก50ขึ้นไป70แค่9วันมึงขึ้นไปได้ยังไงตั้ง20โล ไหนมึงบอกแดกเพื่อสุขภาพไงมึงอย่ามาหาข้ออ้าง มันไม่ใช่ หัดยอมรับตามความเป็นจริงหน่อย
แจ๊สเขาจะเอาไปก่อนสองตัว
แจ๊ไหน
แจ๊สชื่อ
เขาใครจะเข้ามาวะ
เดี๋ยวเขาจะให้
เขาให้คนเข้ามาเอา เสื้อโปโลหรือเสื้อยืด
เสื้อยืดโปโลไม่มี
โปโลยังไม่มานี่หว่าลืม
ตอนแรกเขาอยากได้โปโลแต่ว่าทีนี้เขาอยากได้วันนี้
อ๋อเสื้อยืด
ราคาเดิม
ใช่ราคาเดิม ราคาเดิมคือราคาไหนวะ มันมีหลายหลายรุ่น คือมันมีรุ่นล่าสุดเนี่ยมันเพิ่มตัวสกรีนเข้าไปมันก็เลยแพงขึ้นและตอนหลังมาจะก็เลยยุบลายสกรีนลงมันก็จะลดลงลบไป20 บาท
อันนี้มันมีลายสกรีนนะครับ นี่ครับ อันนี้ราคาเดิม นี่ครับมีแค่นี้สองราคานี้
โอ้ย200 อันนี้ไซส์
หรือว่า
M เหรอ
อันนี้ไซส์ L ครับเอาไซส์ L
379
หรือว่าให้เขาเอาไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจ่ายเงินที่หลังก็ได้
อันนี้
ไอ้เสื้อยืดครับ
น่าจะ359
อ๋อ359
น่าจะลดลงมาเหลือ359
มันมีตีกระบาลด้วยนะครับ
ใช่มีตีกระบาลใช่แต่ว่าอาจารย์ขอเขาลดสกรีนบางตัวปรับแบบใหม่ มันก็เลยราคาถูกลง อ๋อเอาเลยไหม ต้องตั้งกล้องป่ะ ตั้งกล้องเหมือนเดิมใช่ไหม อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวจะปิดเลยแล้วกันจะได้พักด้วย เดี๋ยวอาจารย์พักไลฟ์สดก่อน <coughs> เดี๋ยวตอนเย็นมาไลฟ์สดใหม่เพราะว่าเดี๋ยวตอนเที่ยงเขาช่างเขาจะมาติดผ้าใบ อันนี้มาไลฟ์สดเผื่อเวลา จะได้ตอนเย็นจะได้เบาลงหน่อย รอบนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวตอนเย็นค่อยว่ากัน อนุโมทนาสาธุทุกคนเด้ออนุโมทนานะแค่นี้แหละไปละ